สิริ สบายดีไหม
สบายดี ขอบคุณที่เป็นห่วง
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับ
หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง
สิบคูณยี่สิบ
สิบคูณยี่สิบเท่ากับสองร้อย
วะ สามสองหกคูณหนึ่งเจ็ดแปดจุดหกเก้า
สามร้อยยี่สิบหกคูณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดหกเก้าเท่ากับห้าหมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสองจุดเก้าสี่
รักนะ จุ๊บจุ๊บ
ฉันไม่รู้ แต่ฉันว่าคุณเป็นคนดีมากคนหนึ่งเลย
I love you.
ปากหวานจริงๆ เลย
เหงาไหม
ฉันเสียใจที่ได้ยินอย่างนั้น การพูดคุยกับใครสักคนที่คุณไว้ใจอาจทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้นะ ถ้าคุณอยากให้ฉันโทร หรือส่งข้อความหาใครก็บอกฉันได้เลย
น่ารักสุดๆ
ฉันไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดี
โอเค ขอบคุณมากนะ
ไม่เป็นไรหรอก ด้วยความยินดี